สวยมากๆรอดบุ้ย <laughs> โอ้โหเดี๋ยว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 เวสป้าเวสป้าเขายังไปได้โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทางไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
เย้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเรามาเก็บตกจังหวัดน่านนะครับรอบที่แล้วเราเอา Forza สามร้อยมาขาดอะไร
สปัน
นี่นะครับอยากไปสปานรอบนั้นโควิดมันปิดนะครับวันนี้เอา ADV สามห้าศูนย์ นะครับบุกมาครับผมเก็บตกเก็บตกแล้วก็จุดนี้นะครับเมื่อคืนเราแคมป์กันที่ชิวบาแคมปิ้งนะครับนี่คือจุดนี้เลยนี่ลานกางเต็นท์ตรงนี้ครับโล่งๆแบบนี้เลยอ่ะแล้วยังไม่พอเมื่อวานเราลงรูปไปอัปเดตนะครับว่าเรามาลงรูปตรงหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าไปแล้วมีคนขอว่าอยากเห็นเปียงซ้อครับโอเค เราจะไปให้คุณดูจะรอดไม่รอดไปดูกันครับอันนี้ครับคือระยะทางที่เราจะไปเปียงซ้อนะครับจากจุดชิวบาร์แคมปิ้งนะครับนี่ที่เราอยู่คือตรงนี้นะครับไปหาเปียงซ้ออีกสี่สิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับคือตอนนี้เราผ่านทางแยกเข้าหมู่บ้านสปันไปก่อนนะครับเพราะว่าเราจะไปเปียงซ้อก่อนดูครับทางหมู่บ้านของสปันนะอยู่ขวามือบูมโอเคเราเดินหน้าต่อครับลุยเปียงซ้อครับผม โห สวยมากๆ อู้ ลงอย่างเดียวเลย อเอ๋ยออโต้ กำเบรกยาวๆว้าว โอ้ ยี่สิบสี่องศานะครับตอนนี้เวลา แปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีเรายังเหลืออีก ยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับจะถึงเปียงซ้อนี่เขาบอกว่าใช้เกียร์สับแล้วเราต้องใช้เกียร์ไหน ไป โอ้ยยังหนาวเลยทุกคน ไปครับ อากาศโคตรดีเที่ยวหน้าหน้าฝนไม่ผิดหวังแน่นอน นี่ครับถนน เริ่มเล็กลงเล็กลงแล้วครับ โอ้ยยี่สิบสี่องศา ธรรมชาติเขาเขียวเขียวนะทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงทางแยกเข้าเปียงซ้อแล้วครับนี่เลยลงถนนไปแบบนี้นะครับไป ได้เวลาลุยเส้นทางเปียงซ้อละอีก เจ็ดจุดแปด กิโลเมตรครับ นี่ครับ โรงเรียนบ้านเปียงซ้อ ไปครับทุกคน เจ็ดจุดแปด กิโลเมตรนะ ว้าว เอาละครับทุกคน บอกเลยหลังจากนี้เหมือนจะเป็นของจริงแล้วครับ ไป โอ้ โอเคเลย โอ้ สุดยอดของจริงครับของจริง มันเป็นถนนคอนกรีตนะ แต่ว่าเป็นคอนกรีตที่แบบว่ามันแตกอ่ะ
เออ
แตกยับเลยอ่ะ ดูแล้วบูมน่าจะต้องเปลี่ยน traction ว่ะ ตอนนี้บูมใช้ traction ของ ADV สามห้าศูนย์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วประเด็นคือ แม่งยางดันลอป โอ้โห
โอ้ย
โอ้ แล้วก็มีความชันครับทุกคน โอ้โห สุดยอด แล้วค่อยไปครับโอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ของจริง โอ้ เป็นถนนคอนกรีตโอ้โห My God โอ้โห พี่แม่งแนะนำผมมาได้ไงวะ ไปครับจังหวะนี้เปิดใส่ครับ ชันนะเนี่ย ยอด โอ้โห
โอ
โอ้
้
โอ้ดีแล้วทางดีแล้วทางดีแล้ว ข้างหน้าบูมก็จะเป็นการลงเขาแล้ว เมื่อกี้คุณนายบ่นปวดคอเลย คือแบบมันสะเทือนอยู่ตลอดเวลาทุกคน โอ้ โหเดี๋ยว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 แล้วขากลับกูต้องขึ้นทางนี้
เดี๋ย ว
โอ
โอ้ยดูวิว
้ สุดยอด โอ้
โอ้ โอ้
มันมีทางออกทางอื่นไหมอ่ะ
ไม่มีจ้ะ
โอ้ ทุกคน
ลงอย่างเดียว แล้วก็หินด้วย
ไม่เป็นหินไง
อะไร
เออ
อันตราย
ใช่มีความอันตรายนะเนี่ยทำเป็นเล่น
โอ้
โอ้ยตรงนั้นแบบตีโค้งซะโอ้โห
โอ้โอ้โอ้
สุดยอด เอาซะกูอายเลย
โอ้
อ่ะ
โอ
อ๋อ้
วิว
โอ้
ระวังบังเลย
เออดิ โอเคครับ เหมือนน่าจะชันแค่ตรงเมื่อกี้นะทุกคน
เออ
ขากลับนี่คือเราต้องทำใจช็อตเมื่อกี้นี้ไว้เลยอ่ะ แบบทำใจเลยครับ มันเป็น มันเหมือนแบบเรายิ่งเข้าไปลึกความโหดก็ยิ่งเพิ่มขึ้นนะตอนเนี้ย
แล้วเนี่ย
โอ้โห ของจริงข้างหน้า บอกเลย อ่า โอ้ my god
เอ ที วี เมื่อวาน
<laughs> โอ้โห แป๊บนึงครับ อ่ะ
อ้าว อ้าว
โอเค รอดวุ้ย <laughs> แล้วก็พอถึงตรงนี้ เจอสามแยกเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวขวาไปไหนไม่รู้ แล้วก็เป็นทาง เฮ้ยทางดีใครบอกยาก
<laughs>
แม่งขากลับมีทางอื่นไหมวะ ไม่อยากกลับทางนี้เลย เดี๋ยวเราลองดูนะครับเราไปให้สุดก่อนแล้วเดี๋ยวเราลองดูว่ามันมีทางออกทางอื่นไหม มัวแต่พูดไม่ได้ดูทางโอ้โหถนนแตกครับทุกคนเอ้ย โอ้ยลาดยางปกติโอ้ยดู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 นู่นดูนู่น
อ่าขั้นบันได
เป็นขั้นเลยอ่ะ เออสวยนะทุกคน เหลืออีกห้ากิโลครับอีกโอ้ เดี๋ยวโอเคเราเลี้ยวซ้าย
ซ้ายซ้าย
<laughs> นึกว่าต้องขึ้นไปอีกแล้ว
โอ้โอ้โอ้หลุมนะ
โอ้โห อันนี้ถนนขาดครับ โอ้นะครับอันนั้นบ่งบอกถึงความชัน โอ้โหสุดยอดครับเปียงซ้อ แม่งโคตรเดือด โอ้โหดูลายถนนดิทุกคนมองเห็นไหม เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆใครจะมา โอ
ลงมา
้
เอามาก่อนกูต้องไปทางนี้
ให้เขามาก่อนแล้วกัน
เออมันไปได้ทางเดียวน่ะ
เพราะว่าตรงเลนซ้ายคือถนนมันขาดนะครับต้องโฟร์วิวนะ สี่คูณสี่อย่างเงี้ย ไปครับเราไปลายนี้
ไปก่อน
ก็เข้ากลาง
ว้าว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 
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทางไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บนึงดิ ยังไง
เอ้ยทาง
โอ้ ฮึบ ฮึบ โอ้ ไป ต้องไปได้ดิ
เออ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 
ฮึบ ฮึบเอ้ย
รอด
รอดวุ้ย
โอ้วิว
โอ้
เออเดี๋ยวโค้ง
มาแล้วอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยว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 
ไปแล้วครับ โอ้ my god
อันนี้คือทำแล้วใช่ไหมถนนอะ
<laughs> เฮ้ยแต่เป็น เอ ดี วี มันดีอย่างหนึ่งนะช่วงล่างมันสูงแล้วแบบคอมัน
ใช่
มันเป็น upside down แล้วทุกคนคือแบบมันโอเคอ่ะ เออ ถ้าเป็น Forza นี่แบบรู้เลยว่ามันต้องปักปักปักอย่างเงี้ย <laughs> ไปลุยกันต่อครับ อีก สี่จุดห้า กิโลครับผม เปียงซ้อเปียงซ้อ
โอ้
อ้าว
ไม่เราก็ไปได้
เวปป้าเวปป้าเขายังไปได้โอ้โห จะไปอายเวปป้าได้ไงอ่ะ
เดี๋ยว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 
เขาจะสจุกเหรอ นี่ไงคิดถึงสจุก
ซัดจุกคิดถึงซัดจุกจุกนี่ไงก่อนจะถึงตรงเนี้ยจุก
เออจุกจริง เออ โอ้โห ของจริงครับที่นี่ สามกิโล เหลืออีกสามกิโลนะครับทุกคน อันนี้แบบมันเป็นทางชันขึ้นไปแล้วแบบว่า ทางมันเป็นลูกรังที่แบบว่ามีหินโปะหน้าให้นะครับ ถ้าเปิดคันเร่งแรงอาจจะล้อฟรีได้ จริงๆมันไม่ใช่ทางลูกรังนะมันเป็นทางลาดยางแต่ว่าถนนมันแตก โอ้โหแล้วมันดันชันด้วยนะทุกคนเอ้ย ก็ โอ้ แต่อันนี้คือ ลูกรังแล้วนะครับทุกคน คือมาที่นี่แม่งได้ครบ feel ถนนอ่ะ นี่ ลูกรัง ในยามที่ฝนตก โอ้โห
เข้ามา
อีกไม่ไกลแล้วครับทุกคน เป้าหมายของเรา โอ้ ดูดิ มาก <laughs> อีกหนึ่งกิโลนะครับเป็นลูกรังที่แบบว่า แม่งแฉะ นี่ก็ โอ้โห เป็นการ test ยางดันลอปที่แบบว่า <laughs> ไม่เข้าท่านะครับมา test อย่างเงี้ย ไม่ตรงสาย แต่มันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับทุกคนดันลอปเอาอยู่ แต่ถ้าเป็นคารู ว่าคารูน่าจะคุยมันนะครับ เพราะว่าคารูมันเป็นยางสายนี้นะ แปลกเนาะตอนเราใช้คารูสตรีทดันไม่มา เออ กี่เมตร อีกหนึ่งกิโลครับทุกคน ใกล้แล้วใกล้แล้ว เราใกล้จะถึงจุดไฮไลท์แล้วนะครับ โอ้แต่แบบแค่ระหว่างทางก็โคตรฟินโคตรว้าวแล้วนะครับ มารอดูกันว่าไฮไลท์มันจะว้าวขนาดไหน อีกหนึ่งกิโลอีกหกร้อยเมตรครับอีกหกร้อยเมตรไปดูวิว สุดยอด แม่งสุดหูสุดตาเลยอ่ะ แบบ ธรรมชาติล้วนๆนะครับไม่มีปรุงแต่งนะครับบนนี้ โอ้ สวยไหม และอันนี้นะครับทุกคนน่าจะเป็นด่านสุดท้ายของเราแล้วนะครับ โอ้ my god อ๋อ วู้ ปึ๊บ ไปขวาแล้วจ้า อ่า ผู้เสียปั๊มแบมโบ้ มันห้อยล่างไงทุกคนเอ้ย โอ้ยเขามีโฮมสเตย์นะครับนี่ อย่างฟินบอกเลยใครมานอนบนเนี้ยโคตรฟิน โอเคครับอีกสี่ร้อยเมตรครับเราจะไปต่อ โห อ๋อ วู้ อ๋อ ของจริง เออ โห
หินน่ะ
คนเอ้ย อีกสองร้อยเก้าสิบเมตรครับ โอ้ โอ้ my god ฉันจะไปลายไหน
เออ
ลายนี้แล้วกัน
ซ้ายซ้าย
ซ้ายแล้วต้องไปซ้ายแล้ว
ซ้ายซ้ายซ้าย
เสี่ยงก่อน อ๋อ โอ้ อ๋อ
ซ้า
ยอด
ย ซ้ายซ้าย
ขวาจ้าซ้ายได้ไงเล่าพี่ โอ้โหให้ไปซ้ายซ้ายพอดี
เอ้ย
โอ้ โอน อีกร้อยสามสิบเมตรครับอีกร้อยสามสิบเมตร เราจะถึงโอ้ โหทุกคน ใกล้แล้วครับ โอ้ย อ๋อ
คนนะคน
โอ้ อีกนิดเดียวทุกคน ผมเห็นป้ายแล้วผมเห็นป้ายแล้ว นู่นเป้าหมายของเรา โอเค นี่ ถึงแล้วครับ บ้านเปียงซ้อ วู้ ในที่สุดเราก็มาถึง ตรงนี้นะครับเป็นจุดไฮไลท์หลักนะครับที่เราลุยขึ้นมาเป็นไงเส้นทาง
หัวโยก
มันไหม
มัน
แนะนำไหม
แนะนำต้องมา
อ่านี่ครับเรามาทำตามคำขอนะครับมีพี่เขาคอมเมนต์ไว้เราจัดให้นะครับนี่เลยไฮไลท์หลักเขาเรียกอะไร ห่มรักเปียงซ้อนะครับไทยลาวเอออ่ะไปชมวิวกันนี่ให้คุณนายพาเดินนำไปชมวิวครับ อันนี้น่าจะเป็นฝั่งไทยเนาะ ฝั่งลาวน่าจะอยู่หลังเขาลูกเนี้ยทุกคนแต่ว่าเราคงไม่ไปแล้วแหละ <laughs> นี่ครับ โหยเป็น feel อย่างนี้เลยนะอันนี้เป็นที่สาธารณะนะครับไม่ได้แบบเป็นคาเฟ่คาเฟ่อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับก็มาเที่ยวได้นี่ครับทุกคนนี่ไฮไลท์ นี่ห่มรักเปียงซ้อไทยลาว สามสี่ดูบรรยากาศโอ้ตรงนู้นทะเลหมอก
ใช่
โห จริงๆมันมีเส้นทางไปอีกนะแต่ว่า พี่เขาบอกว่ามันไม่มีอะไรเราก็เลยคิดว่าไม่ไปเนาะ หลังจากนี้ก็เตรียมหาอะไรกิน เริ่มหิวแล้วครับหมดพลังงานไปเยอะเลยเส้นทาง น่าจะเส้นนู้นเนาะที่เราขึ้นมากัน
นู่นหมู่บ้าน
แบบ เลาะมา เรื่อยๆเรื่อยๆแต่ทางมันสวยเนาะ ไม่ดิวิววิววิวข้างทางมันสวยแต่ทางอะไม่สวย แต่ ADV350 ก็ขึ้นมาถึงนะครับทุกคนเป็นไงสุดหูสุดตาถ้าเป็นหน้าฝนอะมันจะได้ feel เขียวๆแบบนี้แหละครับทุกคนแต่ถ้าเป็นหน้าหนาวอาจจะความเขียวหายไปเล็กน้อยแต่มันก็จะเย็นแต่ถามว่าตอนนี้เย็นไหมก็เย็นนะ เอออ่ะโอเคก็ไม่มีแล้วแหละเปียงซ้อพวกเราขึ้นมาถึงนะครับ ทำตามคำขอเรียบร้อยแต่ถ้าเป็นไม่ได้อย่าขอแบบนี้อีกนะครับ ขอเถอะ
ปวดคอ
<laughs> หูในทางแบบของจริงอ่ะ บัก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 เลยถ้าเป็น Forza ผมว่าโช้คพังอ่ะ จริงๆ Forza ผมว่าข้างหน้าน่าจะกระแทก เพราะว่า สามห้าศูนย์ตัว เอ ดี วี คันนี้มันเป็น upside down แล้วมันยังแบบ มันก็ยังช่วยช่วยได้เยอะนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเตรียมเดินทางไปสปันเนาะ ไปเดินปิดกล้องหน่อยเดินปิดกล้องหน่อยสปัน